สวัสดีครับผม สวัสดีไปยังมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง มาพบมาพ้อกันกับคนเมืองศรีทางช่อง YouTube ไทยสีเกต ชาแนล อี พี นี้พาพี่น้องป้องปายมาเว้า ข่าวคราว ความเป็นมาเป็นไป ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อี พี นี้สิมาเว้าข่าวเกี่ยวกับการจากไป ของทีมงานผู้อยู่เบื้องหลัง อีกคนหนึ่งที่มีความสำคัญต่อวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นตัวแทนของเอ่อนักแสดงหลายๆคน ในเมื่อถึงคราวถึงวาระ ก็ต้องจำใจต้องจากเดินตามรอยตามความฝันของตัวเอง นั่นก็คืออาจารย์เต้ย มือกลอง มือหนึ่ง ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ประจำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเป็นเวลา สามสี่ ปีด้วยกัน ได้รับการยกย่อง ว่ายกให้เป็นมือกลอง มือหนึ่งของสาวน้อย ดูแลทางด้านแบ็กอัพ เป็นผู้คอนโทรลหลักก็ว่าได้ ว่ามือกลองเนี่ยมันต้องเป็นผู้คอนโทรลหลักเนาะพี่น้อง ที่สิเฮ็ดให้มิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้ม่วนได้ซื่น มื้อคืนนี้เพิ่นได้โพสต์ออกมา ทางเฟซเพิ่นนั่นคือเต้ยอภิมหาศาล ก่อนอื่นเลย เต้ยขอขอบพระคุณ โอกาสแรกที่พ่อโจ มอบให้เต้ยตั้งแต่สี่ปีที่แล้ว พ่อบอกว่าพ่อให้โอกาสลูกพิสูจน์ตัวเอง ตั้งแต่นั้นมาเต้ยก็ทำหน้าที่ตัวเองอย่างมุ่งมั่น เต้ยนอนกอดโน้ตเพลงทุกวัน ตั้งแต่นั้นมาเพราะกลัวตัวเองจะพลาด และสิ่งที่การันตีตัวเต้ยได้ดี การเป็นมือกลองที่แบกความหวังทั้งวงไว้ เราพลาดมาบ้างแต่ยังประคับประคอง วงและทีมดนตรี ทีมนักดนตรีทุกคนไว้ใจเรามาก แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของเราตั้งแต่แรกที่อยากเข้ามาอยู่ และเราทำมันได้ดีตามที่เราตั้งใจไว้ แต่ฤดูกาลที่จะถึงเต้ยไม่ได้ไปต่อ เพราะความต้องการส่วนตัวอนาคตชีวิตเต้ย เต้ยอยากเป็นนักร้องอยากทำเพลง อยากเป็นศิลปิน เต้ยหวังว่าแฟนคลับและผู้บริหารในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพง จะเข้าใจ ในตัวของเต้ย เต้ยเคยพูดหลังเวทีตลอดว่าเต้ยอยากเป็นหมอลำ เต้ยอยากร้องเพลง เต้ยอยากเป็นศิลปิน แต่ด้วยการทำงานที่เราเป็นนักดนตรี เต้ยอยากเป็นคนที่จะมองเต้ยเป็นนักร้องสักคน จริงที่เต้ยเคยขึ้นเวทีใส่ชุดเพชร ขึ้นลำแทนคนนั้นคนนี้ แต่ทุกคนรู้ไหม นั่นคือความฝันที่เป็นจริง ที่สุดในชีวิตเต้ย เต้ยขอบขอขอบคุณ หนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ให้โอกาส เต้ยตั้งแต่วันแรกที่ก้าวย่าง เข้าสู่ชายคาสาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็ขอขอบคุณอีกคนหนึ่งเพิ่นเป็นภาษาอังกฤษนะพี่น้องเนาะ ที่ที่คอย support อยู่ตลอดเวลา และท้ายหวังว่าเราจะได้เจอกันสาวน้อยเพชรบ้านแพง คือบ้านที่อบอุ่นที่สุด แต่ในชีวิตของนกต้องโบยบิน เพื่อหาเลี้ยงชีพตัวเอง ถึงจากบ้านแต่บ้านก็คือบ้าน แล้วก็ติดแฮชแท็กเต้ยมหาศาลเพชรบ้านแพง นวาจารย์เต้ยเป็นอาจารย์นักดนตรีที่อายุยังน้อย มีสายเลือดของหมอลำอยู่ในตัว ด้วยความฝันด้วยความหวังในอนาคต ที่อยากจะเป็นศิลปิน ก็เลยจำใจต้องออกเดินทาง บินไปสู่เส้นทางที่ตัวเองหวังไว้ เพิ่นได้ไปออดิชั่น ที่หมอลำไอดอล นั่นคือความฝัน จารย์เต้ยนี่ทำหน้าที่อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ทำหน้าที่จนเกินหน้าที่ตัวเองซะด้วยซ้ำ เพราะหยังจึงว่าเกินหน้าที่เจ้าของ เราเด็กที่เรียกว่าศิลปิน ยังต้องขาดยังต้องลา จารย์เต้ยต้องสวมชุดไปแทน นั่นคือบ่ว่าจะเป็นดนตรีบ่ว่าจะเป็นการแสดง จารย์เต้ยทำได้ และเชื่อว่าอนาคตเราคงจะได้เห็นศิลปินที่เป็นมือกลอง อยู่ในแวดวงของหมอลองหมอลำอย่างแน่นอน มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งพี่น้องป้องปายที่เป็นวันเดินทางของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง และทีมงานมินิคอนเสิร์ต ที่สิไปทำการแสดงที่หน้าเทศบาลอำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ก็ไปให้กำลังใจนำกันนะครับเด้อ บ่ว่ากำลังใจให้กับจารย์เต้ยผู้ที่ไปหาความฝัน กำลังใจแก่ผู้ที่ยังอยู่ต่อสู้ดิ้นรน แล้วเร็วๆนี้จะก็จะมีข่าวดีอีกอย่างหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพง นั่นคือการเปิดตัวศิลปินใหม่ ว่ากันว่า เจ็ดแปด คนที่ถูกคัดเลือกสรรเข้ามา อีพีนี้ฝากตอนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ ขอบคุณที่เข้ามาเบิงขอบคุณที่เข้ามาแยง ช่อง YouTube ไทสีเกด ชาแนล สบายดีครับผม